น้ำตาล หันหน้ามาเด้อ เห็นหน้า โอ้ หนาวบ่ หนาวบ่ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่องเช่นเคยค่ะ กับบรรยากาศเถียงไฮ่เถียงนา สาวหม่องก็ได้มาฮอดเถียงนาแล้วเด้อค่ะ บรรยากาศหนาวเย็นคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เย็นเจี๊ยบค่ะมื้อนี้ แดดออกต้องย่างไปหาแดดก่อน บรรยากาศดีดีค่ะ บรรยากาศดีแฮง มื้อนี้ก็มีท้องฟ้าขี้ฟ้าครึ้มกันอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเช็คอุณหภูมิก่อนเนาะพี่น้องว่าอุณหภูมิสิส่ำใด ปะพี่น้อง ไปเช็คอุณหภูมิสำหรับมื้อนี้ค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่มื้อนี้ 15 องศาค่ะ บ่หนาวท่อมื้อวานพี่น้อง มื้อวานนี่หนาวค่ะ 13 องศา แต่มื้อนี้ 15 องศาเด้อค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าหนาวอยู่ดีพี่น้อง บรรยากาศนี่ค่ะ 15 องศาค่ะ อากาศหนาวค่ะ สาวหม่องถ่ายตอน 6 โมง 10 นาทีเด้อพี่น้อง ตอนนี้ตะเว็นบ่ทันได้ขึ้นเลยค่ะ แต่ว่าขี้ฟ้าหลายหลาย ก้อนเมฆหลายคักค่ะ อากาศหนาวค่ะ ก้อนเมฆหลายพร้อม เป็นบรรยากาศหมอกน้อยๆค่ะ แล้วก็ลมๆ แบบลมเย็นๆ เยือกๆ นะพี่น้อง ท้องฟ้าก็สิประมาณนี้ค่ะ ก้อนเมฆเยอะ ปกคลุมอยู่ค่ะ อันนี้สาวหม่องถ่ายอยู่บ้านเลยค่ะ บ่ทันได้ออกไปนา ถ่ายอยู่หน้าบ้านให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เดี๋ยวช่วงสายๆ จักหน่อยเฮ็ดกินเสร็จก็สิไปถ่ายผักให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ผักกวางตุ้งถูกอากาศหนาวพี่น้อง ชูช่ออย่างดี กวางตุ้งนี่ต้องกินดอกเด้อค่ะ สาวหม่องเอิ้นผักกาดจอนะพี่น้อง มันจะเป็นจอดอก เป็นจอดอกเหลืองๆนะคะ เวลานั้นเอามาผัดใส่น้ำมันหอย ผัดใส่น้ำมันหอยซื่อๆก็แซ่บค่ะ บางท่านมักอยากผัดใส่หมูสับก็แซ่บคือกัน หรือว่าหมูต่อนหมูสิ้นก็ว่ากันไปเนาะ แล้วแต่เฮาจะไปประยุกต์เอาพี่น้อง แต่ส่วนตัวภาพโดยรวมสาวหม่องมักผัดนะ ใส่น้ำมันหอยซื่อๆ กินเป็นผักนะคะ สาวหม่องว่าหวานแซ่บดี เพราะว่ากวางตุ้งนี่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของเองพี่น้อง ลำต้นเพิ่นนี่ นี่ที่สาวหม่องปลูกหมากกวางตุ้งฮ่องเต้นี่เพราะหยัง ลำต้นเพิ่นอ้วนดีค่ะ ลำต้นเพิ่นอ้วน แล้วก็เป็นรสชาติกรอบๆ คล้ายๆ คะน้านะพี่น้อง แต่บ่แข็งเท่าคะน้า เป็นกรอบๆ แบบกรอบในเชิงแบบจั่งใดล่ะ บอกบ่ถูก กรอบ กรอบแบบอ่อนกวนอะ แบบกรอบๆ นะคะ แซ่บดี จับใบขาด ปีนี้หน้าหนาวมาช้า ผักก็เลยมีบงกินนะพี่น้องเบิ่ง บงกินผักหลาย แล้วก็ส่วนมากสิถืกกัดยอด บัดนี้เฮ็ดให้การเจริญเติบโตของผักนี่บ่ดีเท่าที่ควรเนาะค่ะ ปีกายนี่อากาศหนาวตลอดสม่ำเสมอ ผักสาวหม่องงามงาม พอมาปีนี้กว่าสิหนาวได้อากาศก็ฮ้อนมาก่อนหน้านี้ อันนี้หนาวได้มื้อที่ 4 แล้วค่ะ อากาศก็หนาวเย็นเติบอยู่ เมื่อวานนี้ 13 องศา มื้อนี้บ่หนาวเท่าเมื่อวานค่ะ 15 องศา แต่ว่าก็ถือว่าหนาวอยู่ดีพี่น้อง มันเย็น ความเย็นมันสะสมไว้ มันก็เลยเป็นแบบหนาวๆ แหน่จักหน่อย บรรยากาศช่วงนี้ก็ดีหลายค่ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้อง สาวหม่องก็ย่างพาชมไปเรื่อยๆ เปื่อยละค่ะ บรรยากาศ ก็เก็บภาพบรรยากาศช็อตเด็ดให้พี่น้องเบิ่ง ก็บ่แม่นช็อตเด็ดดอกค่ะ ภาพบรรยากาศการปลูกผักนี่ละเนาะพี่น้องค่ะ พี่น้องท่านใดชื่นชอบในการปลูกผักปลูกหยังก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแหน่เด้อค่ะ สาวหม่องก็เก็บภาพมุมนี้ให้เบิ่งว่างามส่ำใด ผักก็เลยกำลังสิเริ่มชูช่อ หลังจากถืกอากาศหนาว อากาศหนาวๆ นี่ผักมักเด้อค่ะ โดยเฉพาะกระเทียมกับหอมแดง หอมแดงนี่ถ้าปลูกหน้าฮ้อนบ่เป็นเด้อค่ะ ถึงเป็นกะบ่งามค่ะ ถ้าปลูกหน้าฮ้อนนี่แนะนำให้ปลูกผักบัวแบ่งหรือว่าผักบัวเลย ก็สิงามมากกว่า ถ้าปลูกผักชนิดนี้บ่งามค่ะ จั่งใดก็บ่งาม เพราะว่าผักนี่มักอากาศหนาวเย็น ถ้าอากาศบ่หนาวเย็น ผักสิบ่เป็นหัว มันต้องใส่ความเย็นให้ลงหัว แล้วก็เป็นใบเจริญงอกงามขึ้นมานะพี่น้อง นี่ก็สิประมาณส่ำนี้ค่ะ ผักนี่สาวหม่องก็ปลูกได้เป็นเดือนกว่าแล้วค่ะ ในระยะเวลาเดือนกว่าแล้ว เดือนกว่านิดๆ ผักกำลังสิใหญ่ สาวหม่องก็ปกฟางไว้ค่ะ มีพี่น้องทางบ้านมาคอมเมนต์ว่าสาวหม่อง อู้ ปกเฟียงได้ดีคัก กะขอบพระคุณเด้อค่ะ ปกไว้เก็บความชุ่มชื้นไว้นะคะ พี่น้องค่ะ ถ้าเฮาบ่ปกไว้บัดนี้หญ้าก็สิขึ้น หญ้าก็สิหลาย บัดนี้สาวหม่องปลูกต้นไม้ต้นไหลแบบจั่งซี้นะ ต้นลิ้นจี่ต้นหยังเฮาก็ปกเฟียงให้เบิดเลยค่ะ ปกบ่แม่นปกธรรมดาเด้อพี่น้อง ปกหนา ปกข้างฟางสาฟางหยังไว้ ลิ้นจี่กำลังงามเลยค่ะ น้ำสานี่ก็เป็นสาบ่ใหญ่ปานใด สาพอได้หดน้ำ แต่ว่าสาวหม่องขุดเลิกประมาณ 5 เมตรพุ้นละพี่น้อง ทีแรกน่ะ ตกลงกันว่าขุดสา 3 เมตร บัดนี้เจ้าของรถแมคโครว่าให้ 4 เมตร เพราะว่าสาวหม่องระยะขุดสานี่เนื้อที่ไร่หนึ่งพอดีเด้อพี่น้อง เทิงฝั่งสาฝั่งสร้างหม่องที่ปลูกผักนี่เนื้อที่ไร่หนึ่งพอดี โค้งๆ มาเนี่ยเป็นเนื้อที่ไร่หนึ่งพอดี ตกลงกันไว้กับเจ้าของรับเหมาขุดสาเนาะค่ะ บัดนี้พอขุดแล้ว ดินบ่พอถมไร่หนึ่ง เพิ่นก็เลยขุดเลิกลงไปให้อีกเป็น 5 เมตรเด้อพี่น้อง เห็นว่าสร้างน้อยๆ แบบนี้เลิกเด้อค่ะ น้ำบ่ได้บกหลายเด้อค่ะ บกแค่เมตรนิดๆ น้ำหลายอยู่เด้อค่ะ ปีกายนี่ก็ปลูกผัก หดน้ำเบิดปีค่ะ ก็บ่เบิด บัดนี้ช่วงหน้าฝนตกลงมาก็เต็มสางคืนพี่น้อง ปีกายนี่ฝนดี ฟังเบิ่งปีนี้สิดีคือปีกายบ่ เฮามาถ่าเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าโลกเปลี่ยนแปลงไปหลาย เฮาก็กำหนดบ่ได้ ไปเบิ่งกระเทียมก่อน สิต้นใหญ่ไหวบ่ กระเทียมนี่อากาศหนาวนี่ถืกคัก ถืกใจกระเทียมเลยค่ะ ต้นกระเทียมชูช่อเป็นกระเทียมพื้นบ้านเด้อค่ะ นี่ กระเทียมพื้นบ้าน ลักษณะต้นกะเริ่มประมาณส่ำนี้แล้ว เพราะว่าสาวหม่องปลูกช้า แต่ว่าถ้านั้นกะนั่นอยู่ เพราะว่ากระเทียมพื้นบ้านกะสิต้นบ่ใหญ่ค่ะ ฟังเบิ่งว่าสิหัวใหญ่บ่ ถ้าอากาศหนาวมาดนๆ แบบปลูกถืกช่วงนะคะ สำคัญบางปีนี่ กระเทียมนี่บ่ได้แนวเลยเด้อค่ะ เพราะว่าอากาศมันบ่หนาว อากาศมันเป็นฮ้อนๆ แน่ หนาวแน่จั่งซี้ กระเทียมถืกอากาศฮ้อนนี่มันสิบ่ค่อยปานใดค่ะ หลกหญ้าออกพี่น้อง ถ้าเราบ่หลกออกมันก็สิแย่งอาหารกระเทียมเฮาคักโพด แต่ว่าก็กำลังสิงามอยู่ กระเทียม กระเทียมพื้นบ้านปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน เฮาบ่ปลูกไว้เฮาก็ซื้อเพิ่นก็บ่ไหวพี่น้อง เงินเฮาก็หาบ่ได้ หาได้ก็ต้องใช้อย่างอื่นไปค่ะ มีแต่ใช้กับใช้นะพี่น้อง เงินทองกองแก้วก็ได้ ถ้าเฮาบ่ใช้ค่ะ เฮาก็บ่ได้อยู่ได้กินเนาะค่ะ ก็ปลูกไว้ อันฝั่งสาฝั่งนี้ก็เป็นคนฮู้จักกันนี่ล่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ว่าสาวหม่องบ่ค่อยมีตังค์เนาะ เพิ่นก็ลดให้ค่ะ ขุดสาหน่วยนี้ปกติบ่ได้เด้อค่ะ ถมเนื้อที่เต็มไร่หนึ่ง ปานนี้ถมเต็มไปพุ้น มาปลูกต้นยางต้นหยังไว้ สาส่ำนี้นะคะ ปกติเพิ่นเอาอยู่ 25,000 ถึง 30,000 เด้อพี่น้องค่ะ แต่สาวหม่องบ่มีเงินเก็บเล็กผสมน้อยไว้ค่ะ มีเงินอยู่ 15,000 พี่น้อง อยากเฮ็ดการเกษตรนี่ล่ะ จุดเริ่มต้นอยากเฮ็ดการเกษตรก็เลย แบบจั่งซี้ล่ะค่ะ เพิ่นก็ว่าให้ แต่ปกติบ่ได้เด้อค่ะ ราคา 15,000 นี่พี่น้อง ที่แบบนี้ บ่ต่ำกว่า 25,000 ถึง 30,000 เด้อค่ะ ขุดสระ แล้วก็ถมที่ให้เต็มไร่หนึ่งแบบนี้ เพิ่นเฮ็ดให้ดีดีค่ะ เพิ่นก็อยู่ตนเฮาว่าเฮาบ่ค่อยมีเงินปานใดเนาะค่ะ เพิ่นก็ลดให้ ก็ว่าคนฮู้จักกันนะคะ ราคา เพิ่นดีหลาย เจ้าของเถ้าแก่รถแมคโครน่ะ แต่ถ้าเป็นหม่องอื่นก็บ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่าเบิ่งแหน่ ถมที่บ่แม่นน้อย ปกติขุดนี่ 20,000 นี่ ฝั่งสาน้อยๆ ออเจาะนะคะ นี่ฝั่งสาสูงๆ น้อยๆ ออเจาะเชียงหั้นนะคะ อันนี้อีหยังพู้น ถมยาวไปติดถนนพู้นนะคะ ถมเนื้อที่ไปบ่แม่นน้อยๆ ถมให้หลายค่ะ พู้นน่ะ เนื้อที่เฮ็ดกระท่อมเถียงนาก็กว้างเด้อค่ะ กว้าง กว้าง กว้างส่ำนี้ล่ะค่ะ ท่อกันกับหม่องปลูกผักนี่ล่ะ ประมาณนี้ค่ะ อยู่เถียงไร่เถียงนา บรรยากาศก็ดีหลาย พู้นน่ะ บรรยากาศดีแฮงอีหลีค่ะ มีน้ำมีท่า อยู่ท่งอยู่ท่า บรรยากาศสุดๆ เลยพี่น้อง ถมเฟียงไว้ค่ะ เก็บความชุ่มชื้นนี่ ถมเฟียงได้ปกได้เบิดเลยค่ะ นี่ปกฝั่งสาไว้เบิดเลย เหลือไว้แต่หญ้าข้างฝั่งสร้าง เป็นหญ้าตีนกับแก่เด้อค่ะ แต่พี่น้องเอิ้นว่าจั่งใดสาวหม่องก็บ่ฮู้ดอก ถ้าระยะไกลๆ นี่ละ เป็นหญ้าตีนกับแก่ละ เพราะว่ามันเก็บผิวหน้าดิน แล้วอีกอย่างบ้านสาวหม่องก็เป็นดินเหนียวเด้อค่ะ ดินบ่ค่อยพังทลายปานใด ขุดสาได้ 2 ปีแล้วพี่น้อง ก็ยังเป็นฝั่งอยู่คือเก่าอยู่ค่ะ เพราะว่าเป็นดินเหนียวเด้อค่ะ แถวๆ อื่นเพิ่นเป็นดินทราย มันก็พังไวตามธรรมดาแล้วเนาะค่ะ ปกเฟียงได้หลาย พุ้นเหลืออีกอยู่ค่ะ กองเฟียงบ่ทันได้นั่น ปกเหง้ากล้วยแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ ปกเบิดนี่เลยค่ะ ปกเฟียงไว้ พุ้นน่ะ ปกไว้แม่นหนาคอยเด้อพี่น้อง หนา ปกหนาๆ เลยค่ะ ต้นยางก็สิได้ใหญ่ฝนตกมา เพราะว่าดินแถวนี้เป็นดินสมองลิงก็บ่ค่อยงามปานใด เฮาก็ต้องใส่เฟียงกลบไว้ให้เป็นฝุ่น เดี๋ยวเพิ่นย่อยสลายไปก็สิเป็นฝุ่นให้ต้นยางต้นไม้เฮาได้กินค่ะ ปกเฟียงได้หลาย ปกฟางไว้ดี อากาศ อุ้ย หนาวพี่น้อง ลมเย็นทุ่งๆ อยู่ค่ะ บรรยากาศทุ่งนาดีหลาย สาวหม่องก็อยากมาแต่ท่งแต่ท่านี่ล่ะ เพราะว่าบรรยากาศมันดีแฮง วิถีชีวิตเป็นอยู่ การปลูกอยู่ปลูกกิน การปลูกผัก บรรยากาศเถียงไร่เถียงนาก็ดีสุดๆ เลยค่ะ ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศมุมนี้ให้พี่น้องเบิ่งกัน บรรยากาศแบบนี้หาไสบ่ได้เด้อค่ะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ บรรยากาศดีสุดๆ คลิปนี้สาวหม่องกะปิดคลิปไปกับภาพบรรยากาศสวยๆ ดีๆ อารมณ์หนาวๆ เย็นๆ นะพี่น้อง อากาศหนาวค่ะมื้อนี้ ขอบพระคุณทุกการรับชม ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามเด้อค่ะ ทุกๆ ท่าน เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ สวัสดีค่ะ